สวัสดีครับทุกๆคนนะ วันนี้ผมจะมาอัดคลิปลงนะครับผม นี่ ทุกคนอาจจะไม่รู้จักผมนะครับ ผมชื่อติ๊กนะ ทำไมแสงมันจ้าจัง เดี๋ยวลดเสียงก่อน ลดแสงก่อน โอเค ลดแสงนิดนึงโอเค ผมชื่อติ๊กนะ ชื่อจริงชื่อประภัสประพันธ์กุลนะ ทุกคนอาจจะเคยดูคลิป แต่บางคนก็อาจจะยังไม่เคยดูคลิป เพราะว่าคลิปแต่ละคลิปที่ผมอัดลงไปเนี่ย ไม่ค่อยมีเสียงเลย หรือแทบจะไม่มีเสียง เพราะผมเห็นคอมเมนต์ที่ว่าเพื่อนๆได้บอกด้วย เพื่อนผมก็ดูนะในคลิปเนี้ยก็คือบอกว่าเสียงไม่มีแบบวิดีโอไม่มีเสียงเลยอะไรประมาณเนี้ย ตอนเนี้ยมีเสียงแล้วนะ ดูด้วยดูแล้วกันนะ เออ แล้วก็ผมเนี่ยจะอัดคลิปลงนะ ก็คือตอนเนี้ยหลังจากนี้ผมจะอัดคลิปลงแล้ว ทุกคนอาจจะไม่ตื่นเต้นแต่ผมตื่นเต้นมากเพราะว่าอะไร เพราะว่าผมมีไมค์แล้ว ไมค์อัดเสียงที่สามารถเอาเสียงเข้าไปในวิดีโอได้ เสียงเข้าไปในวิดีโอโคตรจะตื่นเต้น โคตรจะบ้าที่สุดเลย ตอนเนี้ยผมเนี่ยสามารถอัดเสียงเข้าไปแล้ว เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผมซื้อ เขาเรียกว่าไง ซื้อไมค์อันเนี้ยไมค์เนี้ยผมซื้อมา ซื้อไมค์ซื้อขาตั้งกล้อง ซื้อทุกอย่างมาละ อัดเสียงไม่เข้า โอ้พระเจ้าทำไมอัดเสียงไม่เข้า เพราะอะไรเหรอ เพราะว่าผมไม่มีสายต่อเข้ากับโทรศัพท์ โทรศัพท์ของผมเนี่ย เสียงไม่เข้ากับ คือสายเนี่ย เสียงไมค์เนี่ยไม่เข้ากับโทรศัพท์ มันเลยเสียงไม่ได้ โอ้โห รอมาอย่างนาน สี่เดือนเป็นปีแล้วมั้ง โอ้โหเสียเด้งอีก แล้วก็ตอนนี้ผมอัดเสียงแล้วผมจะอัดคลิปลงรัวๆ และผมจะบางครั้งเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ตัดต่อนะ แต่ แต่จะพยายามตัดต่อแล้วกัน คลิปนี้อาจจะไม่ได้ตัดต่อแล้วทุกคนเนี่ยจะได้เห็นสภาพจริงๆของผมว่ามันจะเป็นแบบไหน <laughs> ตอนนี้คือทุกคนเนี่ยเห็นด้านหลังไหม แบ็คกราวด์ผมด้านหลังไหม ตอนนี้คือผมอยู่ในห้องของตัวเอง ผมอยู่ที่บ้านนะครับ อยู่ที่บ้านของตัวเองนะ คือผมจะบอกให้ว่าผมเรียนครูและตอนนี้ผมอยู่ปีห้าแล้ว ผมได้กลับมาฝึกสอนที่บ้านนะครับผม สุดยอด บราโวมาก โคตรจะโหดเลย เพราะว่าตอนแรกผมเรียนอยู่ที่ลำปางเนี่ยมาสี่ปีนะ แล้วก็ปีที่ห้าเนี่ยให้มาฝึกผมเรียนครูครับผม ครูคณิตด้วยนะครับ เป็นอะไรที่บ้าสุดๆเลย เพราะว่าผมเป็นพูดว่าไงอะครูคณิตเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอธิบายทีหลังกัน ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าทำไมผมถึงมาเรียนครูคณิต คอมเมนต์ใต้ข้างล่างนะ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิป โอเคไหม แล้วก็ ตอนเนี้ยผมได้กลับมาที่บ้าน แล้วก็ผมจะทำคลิปละจริงๆ ตอนแรกนี้ผมว่าจะกลับบ้านมาแรกๆแล้วผมจะทำคลิปลงนะ แต่ไม่ได้ทำสักทีเพราะว่า ไม่อัดเสียงไม่ได้นะ ตอนเนี้ยอัดได้แล้ว ของจริง มาแน่ มาจริงๆ มาชัวร์ๆนะครับผม แต่ผมอยากบอกให้ว่าคลิปของผมเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีเลยเลอเลิศเหมือนกับคลิปของ YouTube ท่านอื่นๆนะครับผม เพราะว่า ผมเนี่ยยังเป็นมือใหม่ <laughs> และตอนนี้ผมจะมาอัดคลิปลงจริงๆ เมื่อกี้ได้ยินเสียงแวบๆไหม เสียงแม่ผมตะโกนเข้ามา <laughs> แล้วก็ตอนนี้ผมจะอัดคลิปลงละ พูดหลายรอบมาก น่าเบื่อเนาะ อ่ะ แล้วตอนนี้วันนี้ ผมจะบอกให้ว่าเดือนนี้เป็นเดือนเกิดของผม <laughs> และทุกคนก็จะบอกว่าบอกกูทำไมใช่ไหม <laughs> ผมอยากบอกให้ทุกคนรู้เฉยๆนะ เพราะว่ามันอาจจะเป็นเดือนที่พิเศษที่สุดสำหรับผมมาก เพราะว่า <sighs> เป็นเดือนที่ดีมาก <laughs> ชมชมแบบนี้ก็ได้เลยอะไรประมาณนี้ ผมเกิดวันที่สิบหกกันยายนนะ อ่า ทุกคนก็จะพูดอีกครั้งว่าบอกกูทำไม อ่า ผมบอกไปงั้นแหละ ก็คืออีกไม่กี่วัน เพราะวันนี้เป็นวันที่ สิบสี่ อีก อีกสิบสี่ สิบห้า สิบหก อีกสองวัน ก็จะถึงวันเกิดผมแล้ว เป็นอะไรที่ดีมาก จะครบ ยี่สิบสาม ปีบริบูรณ์นะ ตอนนี้ผมยัง ยี่สิบสอง อยู่ <laughs> อยู่ปีห้า อายุ ยี่สิบสาม ทุกคนว่าโอเคไหม กำลังพอดีเลยเนาะ อายุ ยี่สิบสาม ปีเนี่ย ทุกคนอาจจะเห็นว่าผมเนี่ยอาจจะอ้วนขึ้นนะ ดูจากคลิปก่อนหน้านี้คือผมผอมมาก แต่เนี่ย ผมอ้วนขึ้น เพราะกินข้าวอร่อยอะไรประมาณนี้ <laughs> แล้วตอนเนี้ย อืม ทุกคนยังทำอะไรอยู่หรือเปล่า ยังชอบดูของผมอยู่ไหม ทุกคนบอกว่า กูเพิ่งรู้จักมึงตอนนี้ แล้วกูจะรู้ได้ไงว่ามึง กูจะชอบมึงอะไรประมาณนี้ <laughs> ตอนเนี้ยทุกคนติดตามผมนะ อย่าลืมติดตามผมด้วย แล้วผมจะลงคลิปละ แต่คลิปเนี้ยผมอาจจะไม่ได้ตัดต่อแล้วผมจะเอาแบบ ลงแบบดุนๆเลยนะ โอเคไหม เอาลงเป็นแบบนี้แหละ ถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดติดตามด้วย ผมจะทำคลิปที่ทุกคนขอมา แล้วก็ถ้าทุกคน ขอมาเยอะ ผมจะทำคลิป โอ้นั้นโอเคไหม ที่จริงอะผมเคยทำคลิป เอ่อ เล่นน้ำกับเพื่อนแล้ว และไม่รู้ว่าทุกคนชอบกันหรือเปล่า แต่บางคนก็ชอบบางคนอาจจะไม่ไม่ชอบเพราะว่า ไม่แก้ผ้าไม่นั่นนี่เลย ไม่เหลือกางเกงในเลยอะไรประมาณนี้ <laughs> ก็มีคนมาคอมเมนต์มา แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็จะพยายามทำคลิปให้ดีที่สุด โอเคไหม อ่ะ สำหรับวันนี้ผมก็มีเพียงแค่นี้นะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปอะไร เดี๋ยวทุกคน รอติดตามนะ โอเคไหม เดี๋ยวผมจะมาพูดเกี่ยวกับเบื้องลึกเบื้องหลังเกี่ยวกับชีวิตที่ผมอยู่ในโรงเรียนโอเคไหมเพราะตอนนี้ผมเป็นครูฝึกสอนอยู่ชั้นปีห้านะครับ อยู่ฝึกสอนอยู่ที่โรงเรียนประชารัฐนะ บอกหมดเลยตอนนี้ถ้าทุกคนแบบว่าถ้าอยากมาด่านี่มาด่าผมแน่นอนเลยโอเคไหมอยากมาด่าก็มาเซ่ล้อเล่นล้อเล่นนะ ถ้าอยากด่าขอ ขอซับซ้อมหน่อยนะไม่อยากนานด่าเยอะ <laughs> ตอนนี้ผมอยู่ปีห้าแล้วผมอยู่โรงเรียนประชารัฐโอเคไหมถ้าทุกคนอยากจะไปเจอผมเนี่ยเจอที่นั่นได้ ผมสอนอยู่ครูคณิตนะครับผม ครูคณิต คิดในใจนะครับคิดนอกใจไม่เป็นแฮ่แบบนี้ก็ได้เหรอโอเคไหมเออโอเคละผมขอมีเพียงแค่นี้นะครับผมผมขอลาไปก่อนนะเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปลง เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่โอเคนะบ๊ายบาย ว้าว